ผมไม่ได้ลง
สวัสดีครับนักเรียนเรามาเริ่มกันนะครับ นะ เมื่อกี้ครู นะครับได้ลองให้นักเรียนศึกษาใบงานสักครู่หนึ่งแล้วนะครับนะ เนี่ยนักเรียนคิดว่ามีโปรแกรมอะไรในการช่วยนำเสนอ งานบ้าง นะครับ ทำให้ข้อมูลยากๆเข้าใจง่ายมีโปรแกรมอะไรบ้างครับ รู้ไหม
รู้ครับ
โปรแกรมอะไรบอกเลยครับ ไม่รู้เลยเหรอ
ครูค่ะไวไฟหนูไม่ดีหนูขอออกเข้าใหม่
โปรแกรมที่นักเรียนสามารถนำเสนอข้อมูลที่น่าสนใจนะครับ นะ ก็คือ 1 โปรแกรม PowerPoint ไงที่แบบแสดงออกทางหน้าจอนะครับ Excel ที่เป็นตารางนะครับ หรือ Microsoft Word ที่เราพิมพ์งานกันนะครับนะ ครูเริ่มใหม่เลยนะครับ ตามใบความรู้ที่ครูแจกให้นักเรียนอ่านเมื่อสักครู่นะครับ นะ Microsoft Word เป็นโปรแกรมสร้างเอกสารทุกรูปแบบนะครับ ที่เราเอาไว้พิมพ์งานกันนะครับไม่ว่าจะเป็นรายงานจดหมายใบปะหน้า หรือว่าทำคู่มือทำหนังสืออะไรต่างๆนานาได้หมดนะครับ นะ แล้วนะครับ Microsoft Excel เป็นข้อมูลประเภทตารางนะครับตารางเนี่ย สามารถนำเสนอ คำนวณนะครับได้หมดเลยแล้วแต่เราออกแบบนะครับจะทำเป็นกราฟก็ได้นะครับ จะทำการ วิเคราะห์สถิติข้อมูลต่างๆก็ได้นะครับ นะเกี่ยวกับการเงินคิดคำนวณคะแนนคิดเกรดนักเรียนก็ใช้ Excel เหมือนกันเนี่ยนะครับ สุรชาติปิดไมค์ก่อนสุรชาติรอดเกษา2รอบแล้วนะ ต่อไปโปรแกรม PowerPoint ครับ นะเป็นโปรแกรมที่นำเสนอผลงานนะครับเนี่ย สุรชาติรอดเกษา
มี
ปิดไมค์ด้วย ยัง โปรแกรม
ข้าวเราเรียนไปด้วยกัน
PowerPoint นะครับ นะเป็นโปรแกรมนำเสนอ งานนะครับด้านต่างๆนะครับ เป็นข้อความหรือจะเป็นรูปก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะครับมีกำหนดแสงและเงาเพิ่มแสงสีเสียงได้หมดนะครับ นะ มันทำยังไง ยกตัวอย่างเช่นเอาง่ายๆเลยโปรแกรม PowerPoint นะครับ เอ๊ะครูยังมี เนี่ย PowerPoint อย่างเงี้ย นะครับจะนำเสนองานได้นะครับเห็นหน้าจอครูยังไม่ได้แชร์หน้าจอเนาะ จะเห็นหน้าจอครูนะครับ นี่ PowerPoint จะนำเสนองานก็ได้นะครับนี่ นะนักเรียนก็คลิกไปนะครับมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างนะครับ นักเรียนก็พูดไปนะครับ นี่คือหนึ่งในการโปรแกรมที่สามารถนำเสนอข้อมูลเป็นรูปภาพได้นะครับ หรือจริงๆแล้ว PowerPoint มันก็มีเสียงมีเอฟเฟกต์ลูกเล่นต่างๆนะครับ อันนี้พอดีครูเปิดเสียงให้นักเรียนฟังไม่ได้นะครับ ใครเปิดไมค์อยู่เนี่ย นะครับยกตัวอย่างเช่นเดี๋ยวลองดูอันนี้ของครูครูก็ทำ ขึ้นมานะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับอันนี้จะเป็นแบบเคลื่อนไหวได้นะครับ เหมือนครูตอนทำประเมินนะครับ
ครูครับ
เห็นไหม เคลื่อนไหวได้นะครับข้างหลังจะเคลื่อนไหวได้ครับ
ครูครับ ครับ ส่งคลิปย้อนหลังได้ไหมครับ
เดี๋ยวส่งให้ครับกำลังอัดอยู่ครับ นี่ครับ
ครับ
นี่คือ นะครับ PowerPoint นะครับนี่ทำให้แบบน่าสนใจนะครับมันมีการเคลื่อนไหวได้นะครับ นะ จริงๆมันมีเสียงด้วยนะครับแต่ว่าครูไม่ได้เปิดให้นักเรียนดูฟังนะครับ นี่มันจะเป็นขยับได้นะครับมีเสียงด้วยนะครับ เห็นไหม มันเลื่อนๆเลื่อนๆขยับขยับเนี่ยครับ นะ อย่างเงี้ยเป็นการนำเสนอผลงานที่น่าสนใจนะครับ คลิกไปที่อันนี้หนึ่งก็ได้คลิกไปนั่น นะครับ มันจะเปลี่ยนไปโดยอัตโนมัติเลยครับนี่นะครับ มีหลายแบบนะครับ ไอ โปรแกรม PowerPoint นะครับ นะ
น่าสนุก
ตัวอย่างโปรแกรม Excel นะครับ ก็ตัวอย่างอย่างเช่นเป็นคะแนนภาษาอังกฤษชั้นป .6/1 เนี่ยครูก็เก็บมาเป็นช่องตารางได้นะครับ นะ เต็มไปหมดเลยครับคะแนนนะครับ แบบนี้หรือจะคำนวณคะแนนก็ได้นะครับใส่สูตรเรามาใส่ในช่องนี้ได้นะครับ นะอันนี้ตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆไม่ได้ให้ใช้นะครับแค่พูดให้ฟัง หรือ Microsoft Word นะเอาไว้พิมพ์งานเนี่ยครับช่องน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยครับเอาไว้พิมพ์งาน ได้หมดนะครับ นี่ไว้พิมพ์งานได้หมดนะครับ พอก่อนนะครับ นักเรียนรู้โปรแกรม3โปรแกรมแล้วนะครับแต่ว่านักเรียนยังไม่ได้ใช้นะครับ ตามที่ใบงานที่ครูให้ทำไปแล้วประเทศที่อยากจะไปจำได้ไหมครับ ใครที่ทำไปแล้วประเทศที่อยากจะไปอะครับ
ได้ค่ะ
โอเคนะครับที่ไม่ได้มั่วมานะครับบางคนมั่วมาครูจำได้ นะครับ นักเรียนหาข้อมูลไปแล้วเนี่ย นะข้อมูลเนี่ย ควรใช้โปรแกรมอะไรในการนำเสนอนักเรียนรู้ไหมครับ ถ้าเป็นด้านประชากรมันเป็นตัวเลขใช่ไหมครับ จำนวนสุรชาติ เปิดไมค์ตลอดเลย นะครับถ้าเป็นข้อมูลด้านประชากรเนี่ยมันเป็นตัวเลขนะครับเราก็ควรนำเสนอ ใน Excel นะครับที่เป็นตารางคะแนนเมื่อกี้ครับสีเขียวๆนะครับ แต่ถ้าเป็นข้อมูลภูมิประเทศนะควรใช้ PowerPoint นะครับเพราะว่ามันจะนำเสนอได้น่าสนใจกว่านะครับนะ จากโปรแกรมนะครับ Google นะครับก็ได้ให้บริการเหมือนกันกับพวก Microsoft เลยครับ นะ Google ก็ให้บริการเหมือนกันเดี๋ยวครูจะให้ดูหน้าตานะครับ นี่นักเรียนไปที่9จุดอย่างนี้ครับเขาเรียกว่าแอป นี่มีให้บริการเยอะแยะไปหมดเดี๋ยวลืมแชร์หน้าจอ นักเรียนเห็นหน้าจอครูนะครับ Google นะครับมีแอปพลิเคชันมากมายนะครับนี่ในช่อง นี้นะครับจะเป็น Word ก็ได้ เขาเรียกว่าเอกสารเนี่ยครับสามารถทำในเหมือน Microsoft Word ได้เลยนะครับนะ เนี่ยสามารถพิมพ์อะไรลงไปได้หมดเลยนะครับเนี่ยพิมพ์ได้เหมือน Microsoft Word จะทำเป็นเอกสารเป็นอะไรได้หมดเลยนะครับ นะ เหมือนกันนะครับ ถ้านักเรียนเลือกแบบอื่น เดี๋ยวคุณลบก่อน <coughs> นักเรียนอยากทำ Excel ก็ได้นะครับ ไปที่ชีตตรงนี้นะครับ อยากเป็นข้อมูล แบบตารางเนี่ยครับ เหมือน Excel ทุกอย่างเลยครับ ใส่ตัวเลขลงไป 0 1 2 3 4 5 นะครับ เนี่ยใส่ข้อมูลเป็น ตารางเหมือนกันได้หมดเลยครับ เป็นแบบ Excel นะครับ ลักษณะเดียวกันแต่ว่า Google เขาจะเรียกว่า Spreadsheet นะครับ นะ Google Sheet ก็ได้นะครับ <coughs>
อ่ะ
หรือ
งงหมดแล้วค่ะ
สไลด์ หนังสือเนี่ยครับมีหมดหรือจะเป็น Google Classroom ก็ได้ จริงๆของครูก็มีนะครับ โปรแกรม Google Classroom เนี่ย วิทยาการคำนวณของป.4 เนี่ย แต่ยังไม่มีใครเข้าเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ แต่หนูเข้าไปดูแต่หนูไม่มีคอมมีแต่โทรศัพท์
ผู้คน นี่นะครับ มีคนเข้ามา 15 คนนะครับ นะครูมีหมดอะภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร มันเป็นห้องเรียนครับ มันเป็นวิดีโอที่ย้อนหลังได้ หรือนักเรียนจะไปดู ย้อนหลังได้ยังไงนะครับ
ยูทูบได้ไหมคะ
ครูบอกช่องครูก่อนนะ ช่องครูก็ช่องนายพงศกร พลับผลนะ นักเรียน พิมพ์หาเลยนะครับ ชื่อครูเลยนายพงศกร พลับผล ในช่อง YouTube นะครับ ก็จะมีรูปครูขึ้นมา นักเรียนก็ไปกดติดตามนะครับ ตอนนี้มีคนติดตาม106 คนแล้วนะครับ พี่ป.6 ทั้งนั้นเลย นะครับ เราไปกดติดตามเลยนะ
ติดตามแล้วค่ะ ติดตามแล้วค่ะ
แล้วเราจะสามารถดูได้ว่าเป็นวิชาอะไรบ้างที่เราได้ทำการเรียนการสอนกันบ้างนะครับ นะนี้ส่วนใหญ่เป็นวิทยาการคำนวณนะครับ นะ เราก็จะมีการเรียนการสอนกันอยู่เสมอนะครับ นะส่วนเรื่องคะแนนครูจะไปดูนะครับว่าใครส่งงานบ้างไม่ส่งบ้างนะครับ นะ วิชาครูมีคะแนนนะครับ
ครูคะวันนี้มีการบ้านไหมคะ
ยังไม่ทันไรถามแต่การบ้านนะดาก้านะเปาชื่อเปาห้อง4 สรุปนะครับ สรุป นะ มีโปรแกรมซอฟต์แวร์หรือแอปพลิเคชันต่างๆที่ช่วยในการทำงานเยอะมากมายนะครับ นะเราควรเลือกใช้ให้เหมาะสมบุญญานุชเล่นไรนะ นอนฟัง นะ แล้วก็ ใบงานที่ 2.3 เนี่ยที่เราทำไปประเทศที่เราอยากจะไปนะครับเราควรใช้โปรแกรมอะไรนำเสนอที่น่าสนใจครูก็ยกตัวอย่างไปแล้วเช่น PowerPoint นะครับ PowerPoint ที่โชว์ผลงานครูเมื่อกี้ นั่นน่ะอย่างนั้นน่าสนใจใช่ไหมครับมีการลุกเล่นต่างๆมีการเคลื่อนไหวนะครับไม่ใช่ภาพนิ่งนะถ้าเป็นเคลื่อนไหวอะไรมันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากกว่านะครับ นะ จริงๆมันต้องมีคำบรรยายและเสียงด้วยของครูมีนะครับแต่ว่าพอดีเปิดให้นักเรียนฟังไม่ได้นะครับ นะ ถ้ามีหลายๆ PowerPoint ที่น่าสนใจก็น่าสนใจไปนะครับ ใครมีคำถามอะไรไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีครูจะถามคืนนะครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะครับเดี๋ยวครูจะถามคืนนะครับ ครูเรียกชื่อใครเตรียมตอบคำถามนะครับ น้องมิ้วน้องมิ้ว น้องมิ้วใครชื่อมิ้วเนี่ย ออกกันไปใหญ่เลย น้องมิ้วน้องมิ้ว น้องมิ้วอยู่ไหมเนี่ย น้องมิวไม่มีเอาน้องมิวแล้วกันที่เปิดกล้องอยู่เนี่ย น้องมิวนะครับอยู่ป.4 ทับอะไรนะครูจำไม่ได้แล้วเนี่ย
4/3ครับ
4/3น้องมิวนะครับ ถ้าสมมุตินะครับครูอยากจะ แบบว่า รู้โปรแกรมโปรแกรมหนึ่งนะครับ ที่ครูบอกไป3โปรแกรมเนี่ยนักเรียนลองคิดนะครับ เกี่ยวกับประเทศที่นักเรียนอยากไปครูมีข้อมูลที่เป็นประชากร นะครับก็คือข้อมูลตัวเลขเนี่ย นักเรียนว่า ครูเนี่ยจะใช้โปรแกรมอะไรในการ คิดคำนวณครับ คิดข้อมูลจำนวนคนจำนวนประชากรที่มันเป็นตัวเลขอะครับมี3โปรแกรม โปรแกรมแรก PowerPoint โปรแกรม2 Word โปรแกรม3 Excel มิวได้ฟังครูไหมครับ มิวตอบได้ไหม
หนูขอตอบค่ะครู
อังครับ
ใครขอตอบครับ เดี๋ยวดูก่อนใครขอตอบนะ ใครขอตอบครับ
เด็กหญิงภูรษาค่ะ
ปูละสาตอบหน่อยครับ
โปรแกรม Excel ค่ะ
ถูกต้องครับ ใช้โปรแกรม Excel นั่นเองครับในการที่เราจะทำข้อมูลเกี่ยวกับตัวเลขนะครับเก่งมากนะครับ นะ ครูถามคนอื่นมากนะครับ บุญญาพรเคียงข้างอยู่ไหมครับ
อยู่ค่ะ
บุญญาพรครูถามหน่อยครับครูอยากแสดงข้อมูลที่เป็นรูปภาพและเป็นเสียงเป็นอะไรเงี้ยครับเราควรใช้โปรแกรมอะไรที่น่าสนใจมั่งครับ มีทั้งภาพทั้งเสียงมีข้อความนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ เราควรใช้โปรแกรมอะไรดีครับ มีใครอยากตอบไหมครับช่วยเพื่อนได้นะ
ผมครับ
ปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บตอบสิครับ
PowerPoint เปล่าคะครู
ถูกต้องครับ <laughs> ง่ายๆครับใช้ PowerPoint นั่นเองแหละครับ นะเพราะว่ามันเป็นการโชว์ทั้งภาพทั้งเสียงนะครับ นะง่ายๆครับเราลองคิดดูเพราะว่ามันเป็น3โปรแกรมที่ครู ได้บอกไปเบื้องต้นนะครับว่าเป็นโปรแกรมที่ควรใช้ ปออยากตอบปอ เปิดกล้องมานู่นๆอยู่หน้าจอเลยปอ <coughs> นะปิดหนีไปแล้ว นะครับ เพื่อเป็นการไม่รบกวนเวลานะครับวันนี้เอาไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่เนาะ ถ้ายังไงยังมีการเรียนการสอนครูก็จะบอกว่ามีนะครับ นะ
เจอกันใหม่วันไหนเลยครับ
อ้าวเราเรียนวันไหนล่ะครับ
ก็วันจันทร์
วันจันทร์ครับ
<laughs>
วันจันทร์หน้า
เวลาเดิมนะครับ
ดีครับ
ครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่ปะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ไม่มีครับ ไม่มีการบ้านนะครับ
เล่นเกมกัน
โอ้โหชวนเล่นเกมแล้ว bye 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 bye
ครูค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ
bye bye ครับ สวัสดีครับครูไปแล้วนะ